คนเฮาที่เกิดมาแล้ว อยู่อย่างความกลัว อยู่แบบความหวาดกลัว เกิดมาแล้ว กลัวหยัง ย้านหยัง ย้านบ่มีอยู่บ่มีกิน ย้านคนบ่ว่าเจ้าของดี ย้านเจ็บ ย้านป่วย ย้านการพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ย้านเจ้าของบ่มีชื่อเสียง ย้านคนนินทา ย้านความพลัดพรากจากบุคคลที่รัก แล้วก็ย้านตาย คำว่าทุกๆคนเกิดมาแล้วอยู่แบบความหวาดกลัว ความหวาดระแวง อยู่แบบหาความสุขบ่ได้ ถ้าเฮาเข้าใจพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วน ละเอียดจนหาข้อถกเถียงธรรมชาติบ่ได้ คือเฮากำลังต่อสู้กับธรรมชาติที่มันเป็นของมันแบบนั้นเด้ เกิดแล้วก็ต้องเป็นทุกข์เพราะว่าหิว ร้อน หนาว เจ็บ ปวด ป่วย และตาย ถ้าเฮาพิจารณาแบบยอมรับเนี่ย คำว่ายอมรับนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ ยอมรับบ่มีข้อถกเถียง ยอมรับเบิดจิตเบิดใจ บ่ได้หวาดหวั่นอีกต่อไป ยอมรับจนบ่หวาดหวั่น บ่คลานคลาม ยอมรับว่าเกิดแล้วก็ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย ยอมรับว่าต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจ ยอมรับว่าเกิดมานี่ ที่บ่นินทาไผเลยก็บ่มี ที่บ่ถูกนินทาก็บ่มี ยอมรับในความได้ ยอมรับในความเสีย ถ้าเฮายอมรับมัน เฮาก็อยู่แบบปราศจากความกลัวเองดอก แต่ส่วนมากมันสิอยู่แบบความหวาดระแวง ความกลัว ย้านเจ้าของบ่ได้ดีมีสุข ย้านลูกย้านหลานบ่เป็นดังใจที่ตัวเองคิดไว้ ก็คือให้เขามีอาชีพการงานมั่นคง บ่เจ็บ บ่ปวด บ่ป่วย มันบ่แม่นแค่ว่าย้านเฉพาะเจ้าของเองเด้ มันย้านให้ผู้อื่นนำ ย้านให้ลูก ย้านให้หลาน เหลน ย้านให้วงศ์ตระกูล ให้ลุงป้าอาอาว ย้านให้พ่อให้แม่ ย้านให้ กลัวให้ กลัวแทน ย้านการพลัดพราก ถ้าเฮายอมรับตามความเป็นจริงแล้วก็คือ ธรรมชาติมันเป็นของมันแบบนี้ไง เกิดแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บ เกิดแล้วก็ต้องพลัดพราก เกิดแล้วก็ต้องมีคำนินทาและสรรเสริญ และนินทาเขาและสรรเสริญเขาเหมือนกัน บ่มีอิหยังที่จีรังยั่งยืนไหม นี่แหม เฮายอมรับมันนะ บ่มีอิหยังเป็นไปได้ดังใจ คือยอมรับ ยอมรับโดยความเห็นเลย บ่หาแต่เป็นสมาธิก็ได้ บ่หาแต่ว่าเป็นนั่งอยู่หั่นนี่ก็ได้ คิดจนยอมรับมันนะ เกิดแล้วก็ต้องพลัดพราก เห็นไหม ต้องเจ็บ ต้องปวด ต้องป่วย และก็ต้องจากกัน นั่นแหละ ยอมรับมัน แต่ก็สิบ่มีความหวาดหวั่น คือบ่มีความกลัวอิหยังเลยเด้ โดยที่สุดคือยอมรับความตายนี่ คนเฮามันกลัวก็สรุปยอดให้ตรงตายนั่นแหละ กลัวมากที่สุดคือตาย นั่นแหละ ว่าไปตามป่าตามดง ไปตามเขา หรือไปเพียงลำพังผู้เดียว ย้านอันตรายอันเกิดจากงู อันตรายอันเกิดจากน้ำ อันตรายอันเกิดจากอุบัติเหตุ ย้านอันตรายอันเกิดจากมนุษย์และอมนุษย์ ผี หรือเทวดา หรืออิหยังก็แล้วแต่ สรุปความย้านความกลัวนี่ มันก็สรุปไปตรงตายนั่นแหละ ย้านเจ้าของเป็นบ้า ย้านบุคคลที่เฮาฮักเป็นบ้า ย้านไปเบิด แต่เฮายอมรับคำว่าสัตว์โลก ล้วนแล้วเกิดแต่กรรมของไผของมันที่กระทำมา แต่ว่ากระทำร่วมกัน เลยมีความเกี่ยวข้องและผูกพันกัน มาเกิดร่วมกัน เพราะเฮาทำกรรม คือการคิด คือการเจตนา แล้วก็ในทั้งเจตนา เรียกว่าสมรู้ร่วมคิดซึ่งกันและกัน จึงกระทำร่วมกันทั้งกายและวาจา ถ้าเฮายอมรับมัน สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมแล้ว ความกังวล ความหายห่วงต่างๆ มันก็สิทุเลาเบาบางและผ่อนคลายลงเด้ เหมือนกันเทียบเอาโลด คือเฮาสอนลูก ถ้าเขาบ่เฮ็ดไปตามที่เฮาคิด เฮาก็เฮ็ดหยังเขาบ่ได้เด้ เพราะว่าเขาก็ต้องเป็นไปตามกรรมที่เขาได้สั่งสมไว้ มีทางเดียวคือแหกออกจากกฎแห่งกรรมเท่านั้นเด้ จึงจะพ้นจากความหวาดกลัว จึงจะพ้นออกจากความกลัว แหกออก วัฏฏะแปลว่าหมุน แปลว่าวน แปลว่าเวียน แปลว่ารอบ หมุน หมุนเข้ามาสู่จุดเดิม คือการเวียนว่ายตายเกิด แหกวัฏฏะออก เห็นความจริงของเหตุและปัจจัยทั้งหลาย เหตุคือการคิด ปัจจัยคือการกระทำสืบต่อเนื่อง ให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด เป็นทุกข์อยู่ร่ำไป นี่แหละ เป็นทุกข์อยู่จั่งซั้นล่ะ เราต้องแหกออก โดยการเข้าใจความจริงยอมรับความจริง คำว่าเข้าใจอย่างลึกซึ้งบ่มีข้อถกเถียง ยอมรับอย่างราบคาบ อย่างหาอิหยังมาโต้แย้งบ่ได้ยอมรับนี่ยอมรับธรรมเด้ ธรรมคือธรรมชาติสัตว์เกิด สัตว์ป่วยคนเกิดคนป่วยเฮาเกิดเฮาป่วย เจ็บร้อนหนาวแช่ชราลงไปสุดท้ายแล้ว ตาย นี่ไหมยอมรับคำว่ายอมรับนี่ มันเป็นคำที่พวกเฮา คุ้นชินกัน แต่ว่าเฮายอมหลาย เกิดแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเฮ็ดจั่งใดสิบ่เกิดสิบ่แก่บ่เจ็บบ่ตายเฮ็ดจั่งใดสิบ่เกิด หันเข้ามาเห็นตัณหา หันเข้ามาเห็นความอยากของตนที่กำลังนึกคิดปรุงแต่งในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น ว่าเฮากลัวกลัวกลัวเพราะ ความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น นั่นแหละถ้าเฮาเห็นเหตุ เข้ามาในใจของเฮาแล้ว วิธีการระงับเหตุของมันคือการบ่คิดนึกปรุงแต่งนั่นเอง แต่ธรรมชาติของความคิด มันก็เกิดมาคิด เมื่อมีแล้วก็ต้องคิด จั่งใดเฮาสิรวมลงมาบ่ให้มันคิดให้จิตมันมารวม ก็ต้องรวมอยู่ที่ลมหายใจนั่นแหละคิดกลับเข้ามาในสิ่งที่บ่เป็นสัตว์ บ่เป็นบุคคลบ่เป็นสิ่งของ คือคิดถึงลมหายใจอยู่กับความรู้สึกในลมหายใจ เพื่อให้เกิดการเคยชิน ชินอยู่กับลมลมมันว่างลมมันเปล่า แต่เก่าเฮาชินคิดถึงผู้นั้นผู้นี้เป็นห่วงมั่ง เกลียดมั่งรักมั่งไม่พอใจมั่งพอใจมั่งภพเกิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ตลอดเด้ แต่ตื่นพับขึ้นมา มันเป็นเองเป็นเองขนาดนี้มันชินขนาดนั้น พอเฮานอนหลับตื่นพับขึ้นมาคิดไปสารพัดรอบโลกรอบ คนผู้นั้นผู้นี้แหละ บุคคลอันเป็นที่รักมั่งลูกหลานเหลนหลนพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ทั้งที่มีชีวิตอยู่และได้เสียชีวิตไปแล้วก็คิดรอบโลกนะครับ แล้วก็บุคคลอันเป็นที่เกลียด เพราะมันบ่ ได้สมปรารถนามันเลยเกลียด บ่ได้ตั้งที่ตัวเองหวังไว้มันเลยเกลียด คิดเบิ่งดีๆแต่คนคนเดียวที่เฮาฮักนะ มันก็ยังมีทั้งรักทั้งเกลียด ขนาดคนที่เฮายินดีคนที่เฮาพอใจ คือผัวกับเมียนั่นแหละ มันก็มีทั้งฮักทั้งเกลียดอยู่ในหั้นเด้ที่ทิ้งก็ทิ้งไปบ่ได้ ย้านเจ้าของบ่มีอยู่บ่มีกินหรือย้านเอาตัวเองบ่รอดนี่ ทั้งผัวทั้งเมียนั่น แหละ ฉะนั้นเฮา ยอมรับธรรมชาติคิดพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบในตนเองธรรมชาติเกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเกิดแล้วต้องพลัดพราก ธรรมชาติใดเกิดขึ้นแล้วจะหาความจีรังยั่งยืนไม่มี ธรรมชาติมันเป็นของมันแบบนี้บ่มีผู้ใดฝืนมันได้ มีแต่ยอมรับด้วย จิตที่เป็นกลาง ยอมรับด้วยการ บ่ไปคิดไปนึกไปขัดไปขวาง ไปขวางให้มันคงทนไปขวางมันบ่ป่วยไปขวางมันบ่แก่ไปขวางให้มันบ่พลัดพราก ไปขวางให้มันบ่ร้อนไปขวางมันบ่หนาว ไปขวางคือคิด นึกปรุงแต่งมันเป็นไป ร้อนก็ร้อนโพดหนาวก็หนาวโพดเลยย้านร้อนย้านหนาว คำว่าย้านย้านไปเบิดนั่นแหละย้านบ่มี ความสุขสมหวังนั่น แหละ ย้านลมพายุใหญ่ก็ย้านตายนั่นแหละ ย้านฟ้าผ่าก็ย้านตายนั่นแหละ ย้านไฟไหม้บ้านก็ย้านฉิบหายบ่มีอยู่มีกินไฟไหม้บ้าน หรือ ย้านถูกยิงย้านอุบัติเหตุกลัวทั้งหมด นั่นแหละ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิ หายย้านหายอยากหายกลัว วิธีเพิ่นก็สอนอยู่ตลอด สอนมาผู้แรกเลยก็คือพุทธเจ้า พวกเฮาเกิดมากับลมหายใจ แต่บ่เคยคิดถึงลมหายใจ แต่ก็อยู่ได้ด้วยลมหายใจ นั่นแหละ เฮาอาศัย ธรรมะคือความจริง คำสอนที่พระศาสดา บอกแนวทางให้เฮา ตามความเป็นจริงเฮาก็ต้องอาศัย ธรรมะคำสอนพระเจ้า มาเอาตัวเอง บ่มีไผเอาเฮาออกไปได้เด้เฮาต้องเอาตัวเอง ทำที่ตัวเอง ออกจากความเวียนว่ายตายเกิด คือความรู้สึก ร้อนหนาวก็บ่มีผู้ใดรับแทนเฮาได้ ปวดท้องปวดแข้วก็บ่มีผู้ใดรับแทนเฮาได้ เจ็บปวดหรือ ความรู้สึกที่หวาดกลัวครั่นคร้าม สยดสยองในตัวเองก็บ่มีผู้ใดรับแทนเฮาได้ มีแต่ตัวเฮาเองรับ นอกนั้นเพิ่นก็แนะเห็นบ่ล่ะ จงเอาตัวเองออกจากห้วงวัฏฏะสงสาร ห้วงวัฏฏะแห่งความคิด ปรุงแต่งในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น เหตุและปัจจัย ทั้งหลายแห่งสัตว์เวียนว่ายตายเกิดเพราะความปรารถนาความอยู่ดีมีสุข เพราะความปรารถนา อยาก บ่อยากเปลี่ยนแปลงอยากหนุ่มอยู่เช่นนั้น ไม่อยากเจ็บไม่อยากปวดแต่มันฝืนธรรมชาติบ่ได้เกิดแล้วก็ต้องแก่ ต้องเจ็บต้องปวดหิวร้อนหนาว หลายๆอย่างที่เฮา มาประสบพบเหตุความทุกข์ยากลำบาก กับตัวเองนั่นแหละเฮ็ดให้ตัวเองทุกข์ยากลำบาก ตัวเองนั่นแหละเป็นผู้สร้างไว้ รับกรรม เฮารับผลแห่งกรรมในชาตินี้ บ่ว่าจะยากจนหรือร่ำรวยก็เพราะว่า ทำไปแล้วในอดีตชาติ ถ้าชาตินี้เราทำกรรมเลวกรรมบ่ดีบ่ดีนี่แปลว่าเบียดเบียนทำลายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินเอาเปรียบ ข่มเหงรังแก นี่คือกรรมบ่ดี กรรมเป็นอกุศล เมื่อทำอกุศลเอาไว้แล้วก็ ต้องไปยอมรับผล ในชาติหน้า เนี่ย ทำกรรมเช่นไรเอาไว้ชาตินี้ชาติหน้าก็ได้รับผลเช่นนั้นที่ตัวเองกระทำเด้ คือบ่แหกออกจากกฎแห่งกรรม มันเป็นธรรมชาติเด้คำว่ากฎแห่งกรรมธรรมชาติตัวเองสร้างไว้ตัวเองก็รับเอง ไม่ว่าอกุศลหรือกุศล อกุศล ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน รังแกข่มเหงสารพัดข่มขืนใจ บังคับใจ บีบบังคับต่างๆชาติต่อไปตัวเองจะรับเองในสิ่งที่ตัวเองกระทำเข้าใจว่า ถ้าเฮาฮู้อยู่จังซี่แล้วเป็นหยังเฮาคือบ่ หัก ดัดตัดความคิดออก เพราะ ก่อนที่เกิดการกระทำโดยกายและวาจาใจทำก่อน จิตเจตนานั่นแหละเป็นตัวกรรม ที่ว่ามันเฮ็ดให้ก่อเกิดอารมณ์ใดมันสำเร็จอยู่ในนี้แล้ว ฉะนั้นเราก็ต้องละจิตเจตนาออก โดยการคิดเข้ามาสู่ลมหายใจอยู่กับลมหายใจของเราเอง การละไม่ใช่คิด แต่ว่าก็อาศัยการคิดนั่นแหละจึงจะรู้วิธีละ วิธีละวิธีเลิกวิธีตัดวิธีขาดออก คิดเป็นหยังคืออาศัยการคิดจึงรู้ทางกับการได้ยินได้ฟังเป็นเหตุแห่งการคิด เฮาฟังธรรมคำสอนพระศาสดา เฮาก็คิดพิจารณาหาเหตุ แล้วก็ หาผลของความจริง ยอมรับมันได้บัดแต่ยอมรับมันแล้ว ก็พยายาม ที่สิ บ่คิดบ่นึกก็อาศัยลมหายใจ มันมีวิธีเดียวนี่แหละง่ายสุดแล้ว วิธีอื่นอีกมันยังออกดีบ่ดีหลงเพลิดเพลิน ไปกับนิมิตหลงเพลิดเพลินไปกับรสหรือความสิวิไลแห่งธรรมทั้งหลายแต่มันปรากฏเกิดขึ้น ปีติปราโมทย์กับหลงก็มีเป็น ไปติดในความสุขสบายสงบแบบนั้นก็มีโดยบ่ได้เห็นตามความเป็นจริงก็มี ไปติดไปเห็นนิมิตต่างๆอันเป็นสวรรค์วิมานต่างๆก็มีไปรังเกียจนรกสวรรค์ไปรังเกียจนรกไปรังเกียจเปรตไปรังเกียจเดรัจฉานก็มี นั่นแหละหลงหมด แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาจะ ทำจิตให้เป็นกลาง คำว่ากลางนี่คือบ่มีจิตคำว่ากลางคือบ่มีใจ คำว่ากลางๆคือไม่มีอะไรเลย ต้องจิตไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งนั่นเป็น ภาษามันซื่อๆกลางนี่บ่มีหยังเลยจริงๆเนี่ย ว่างๆเพียงแต่ ตาหูจมูกลิ้น กระทบสัมผัสแล้ว ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ทำอย่างไรจะเป็นประโยชน์ที่สุด นั่นแหละ ว่าหักตัวเองออกหักก็หักทั้งจิตนี่ได้บ่ได้ไปหักทั้งไม่หยุดคิด นั่นแหละคำว่าอสังขตธรรมอะแปลว่าไม่สังขะแปลว่าสังขารคือความคิด นะ ไม่คิดปรุงแต่งในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นแล้วตามธรรมชาติแล้วก็ต้องดับเป็นไปตามธรรมชาติแต่เราเพียงเป็นผู้รู้อยู่เฉยๆรู้อยู่เฉยๆโดยไม่ใช่ผู้รู้อีกโดยก็ไม่เป็นผู้รู้อีก รู้แบบว่างๆสมมติทั้งนั้นที่เอามาเว้าให้ฟังเลย วิมุตติเว้าบ่ได้ พยายามอยู่กับลมหายใจให้มากเถอะอยู่กับความรู้สึกในกายตัวเองให้มากเถอะ แต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันก็จะละของมันเองมันก็จะเลิกของมันเองจะลดมันเองมันจะหยุดของมันเอง เพียงแต่เราหยุดคิดโดยเอาความคิดหรือความรู้สึกตัวเนี่ยมาอยู่กับลมมั่ง อยู่ในอาการปิติปราโมทย์ อิ่มเอิบเบิกบานอยู่ในนี่แหละ ลมหายใจจึงเป็นที่หนึ่งเด้ออานาปานสติพุทธเจ้ายืนยันและรับรอง เป็นของตรง ตรงต่อพระนิพพานเลย นั่นแหละเอาละพอ